เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Peroxide โอ้โห คลิปควินซี่ที่ผมลงไปกระแสตอบรับดีมากๆเลยสอนฟาร์มเวลเรียกได้ว่ามีคนดูเยอะมากๆนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เยอะเช่นกัน แต่ว่าผมไปสะดุดอยู่คอมเมนต์หนึ่งนะ เอาจริงๆมันก็ไม่ใช่คอมเมนต์เดียวหรอก มันก็มีคนถามทั้งในไลฟ์ ทั้งในหลายๆคลิปก่อน แล้วผมอะไม่ว่าเรานี่บางซีนจริงๆเลยนะ ตัวแค่เนี้ย อ่ะ <laughs> กลับมาเรื่องเราต่อก่อนนะครับ ก็คือคำถามเนี้ยมันมันเจอมาเยอะแล้วจริงๆ แล้วผมก็ยังไม่ได้ศึกษาจนเอออ่ะโอเค ตอนนี้คอนเทนต์ผมว่าผมเคลียร์จบแล้วก็น่าจะเหลือแค่วัสโซเลนอย่างสุดท้ายนะครับ ก่อนจะทำคลิปวัสโซเลนเนี่ยได้ยินมาว่ามันใช้เวลาอย่างน้อย สองถึงสี่ วันในการทำก็คือมันนาน เพราะฉะนั้นก็คือผมจะมาลง คลิปอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คั่นสักหน่อยแล้วกันนะ มันเป็นคลิปสั้นๆง่ายๆ ก็คือ คลิปนี้ผมจะมา บอกวิธีการรีค่าชื่อเสียง อืมหลายคนถามมาเยอะมาก พี่ผมทำ quest ไม่ได้เลยโดนไล่ค่ารีค่าชื่อเสียงยังไง พี่ผมผมอยากรีค่าชื่อเสียงต้องไปที่ไหน พี่อย่างนั้นพี่อย่างนี้เอ้ามามาตอบให้แล้วนะ อย่างแรกสิ่งเดียวที่คุณต้องมีเลยคือเงิน เจ็ดร้อยบาท ในเกม เจ็ดร้อยค่าอะไร สองร้อยครับเป็นค่าเปิด Time Gate warp มาที่นี่นะ เปิดตรงร้านอุราฮาระหลายๆคนที่ดูคลิปสอนฟาร์มไปน่าจะรู้จักกันหมดแล้วนะครับ เสีย สองร้อย เพื่อมาโลกฮูเอคอมมานโด หลังจากที่เรามาโลกฮูเอคอมมานโดนะครับ ให้ทำการมาที่นี่เลย วิธีหาที่นี่กดไอคอนนี้ กดออะไรเนี่ยคนก็ทำมากูไม่ได้หลับ wake up หน้ามึง <laughs> โอ้ย เออ ไม่เอาไม่ไปไปเลยไปเลยไปเลย อยากไปผมก็ไป อ่ะ เปิดนี่มานะครับ มาที่สามเหลี่ยมสีม่วงปุ๊บใช่ไหมให้เรามาหยุดอยู่ตรงกลางนะครับ เราจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งหล่อๆอยู่ในซอกทรงแบบแอคสาวและแอคแอคขี่อะไร นะ ทรงแบบนั่งอยู่ในซอกนะ ให้เราเดินเข้าไปคุยกับเขานะครับ กด E เนี่ย can you clear my past นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะ อืม เดา เดาจาก keyword ภาษาอังกฤษล้วนๆฮะ ไม่เก่งอังกฤษเนี่ยเดา แล้วก็จ่ายห้าร้อย นายแน่ใจนะ That won't come without price อ่ะ โอเค กูแน่ใจ กดไปเลยห้าร้อย alright I wipe all your record about you I hope this อ่า เคลียร์แล้วเนี่ย ดูกัน นี่ไง ลบหมดเลยค่าชื่อเสียงที่ติดลบ ตอนแรกของผมมันลบสองพันโอเค มันลบหมดเลยเว้ย ดีจริง อันนี้ดีจริงนะ เออ นี่ ลบค่าชื่อเสียงที่เสียของ ฝั่งนี้หมดเลย นะ อ๋อ โอเค เจอแล้วนะ นี่เลยตัวลบค่าชื่อเสียง นะครับ ตัวนี้เลย นะ ง่ายๆ จบแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว หมดแล้ว <laughs> เออ หมดแล้วแค่นี้เลยนะครับ อ่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปสั้นๆ ง่ายๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้NUTNGaกันด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ มาคลิปสั้นๆจริงๆ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกัน